สวัสดีค่ะดิฉันนางอภัสรา ชุมทองจัดหางานจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะพูดถึงสถานการณ์แรงงานต่างด้าวในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ก็มีแรงงานต่างด้าวทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คน อันนี้คือทำงานถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็การจะการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะมีการดำเนินการให้มาขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมีการแต่งตั้งคณะทำงานนะคะ โดยมีคำสั่งจังหวัดที่ สี่หกเจ็ดแปดทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อดำเนินการไปตรวจสอบ แรงงานต่างด้าวในสถานการณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ โดยตรวจบูรณาการร่วมกับ ภูธรจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็กรมนนะคะ แล้วก็ตมนะคะ แล้วก็หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อจะเข้าไปตรวจดำเนินการตามมาตรการตามมติครม. สองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ
ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับวันนี้
គឺមួយច្បាប់អន្តោអន្តោប្រវេសន៍ដែលចូលនិងស្នាក់នៅក្នុងព្រះរាជាអាណាចក្រដោយគ្មានការអនុញ្ញាត។
จังหวัดสุรินทร์ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มาอำเภอกาบเชิงนะคะในวันนี้ก็มาให้กำลังใจนะคะทีมงานสำนักงานจัดหางานนะคะที่มารับลงทะเบียนนะคะแรงงานต่างด้าวนะคะที่เข้ามาแล้วแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ถือเป็นโอกาสนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะได้ให้โอกาสแล้วก็เป็นมาตรการที่จะช่วยป้องกันนะคะในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะให้สามารถที่จะควบคุม ให้อยู่ในสถานการณ์ที่เราควบคุมได้ดังนั้นก็เลยเปิดโอกาสนะคะให้แรงงานต่างด้าวสามารถมาลงทะเบียนในช่วงนี้นะคะแล้วท่านก็จะสามารถที่จะทำงานต่อได้จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ค่ะสำหรับจังหวัดสุรินทร์เรานะคะในช่วงนี้นะคะก็จะมีตามมติครม.นะคะที่ต้องการให้แรงงานต่างด้าวได้มาลงทะเบียนนะคะเพื่อเป็นการป้องกันตามมาตรการในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งตรงนี้นะคะสำนักงานจัดหางานก็ได้พาเจ้าหน้าที่นะคะแทนที่จะตั้งรับอยู่ที่สำนักงานนะคะก็พาเจ้าหน้าที่ออกมาที่ตลาดชายแดนช่องจอมของเราเพื่อที่จะให้แรงงานต่างด้าวนะคะที่อยู่ในบริเวณตลาดของเราเนี้ยนะคะได้มาลงทะเบียนซึ่งในขณะนี้เท่าที่ทราบข้อมูลนะคะก็จะมีผู้มาลงทะเบียนแล้วประมาณสามสิบกว่ารายนะคะซึ่งจริงๆแล้วเราต้องการให้แรงงานต่างด้าวนะคะ ได้เข้ามาลงทะเบียน สิ่งที่แรงงานต่างด้าวนะคะ เมื่อท่านมาลงทะเบียนแล้วสิทธิที่ท่านจะได้อะค่ะ มันจะมีประโยชน์กับตัวแรงงานเองนะคะ เนื่องจากว่าพอท่านมาละในเรื่องของหลักประกันสุขภาพนะคะ ที่ท่านจะได้รับการดูแลนะคะ ในเรื่องของการรักษาพยาบาล ถ้าท่านเจ็บป่วยมา หรือแม้กระทั่งท่านติดเชื้อมา ท่านก็จะได้รับการดูแลอย่างดี สิ่งที่ตามมาจากมาตรการนี้นะคะ ที่ทางรัฐบาลต้องการก็คือว่าเราสามารถที่จะจำกัดการแพร่เชื้อนะคะ หรือแม้กระทั่งการลดนะคะจำนวนคนที่จะติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้ลดน้อยลง โดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์เราอะนะคะ มีพื้นที่ชายแดนที่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศกัมพูชา ดังนั้นนะคะ ในแรงงานต่างๆที่เข้ามา เราก็อยากให้เข้ามาที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เราไม่อยากให้เป็นแรงงานที่แอบแฝงเข้ามา หรือเป็นแรงงานที่จะมาทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขึ้นนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ เราก็อยากเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาละ ท่านจะเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายท่านมาลงทะเบียนกับเราเถอะค่ะ จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะคะ ก็ฝากพี่น้องนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นในช่วงของการแพร่ระบาด แล้วก็ลดจำนวนลงก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ยังตั้งการ์ดนะคะ การอย่าตกรักษาระยะห่าง แล้วก็สวมแมสตลอดเวลา แล้วก็หมั่นล้างมือนะคะ ก็จะช่วยกันจะทำให้ประเทศเราอะนะคะ ระบบเศรษฐกิจก็จะฟื้นตัวแล้วโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์เราจะมีงานช้างอยู่แล้วในช่วงเดือนธันวาคม เราก็อยากเห็นคนที่เข้ามาจังหวัดสุรินทร์มาเที่ยวนะคะ งานช้างของเรานะคะ แล้วก็ไม่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มศรีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ